สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ก็ พามาดูต้นฝรั่งนะครับ กำลังแตกยอดเจริญงอกงามดีเลยครับเนี่ย ก็จากที่ ผมเคย ทำคลิปไว้ครับว่าดิน ไม่ดีเราก็ปลูกได้นะ นี่ครับ หลังจากที่เรา เอาฟางมาหมกดินไว้เนี่ยครับตอนนี้ก็ไล่พรวนนะถอนหญ้า เนี่ยครับเพื่อนๆจากดินที่ เป็นดินก้นสระ เนี่ยครับ กลายเป็นดินดีแล้ว เดี๋ยวลองดูกว้างๆครับ เนี่ยในบริเวณหลุมเนี่ยครับ ก็ ผมก็จะพรวนออกมาประมาณสัก30 เซนก่อนนะครับต้นเล็กแล้วก็เดี๋ยวค่อยขยายไปเป็น50 เซนเนาะ เดี๋ยวดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ เนี่ยครับดินเดิมก็จะเป็น อย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ นี่ครับเราเอา ฟางนะฟาง ใส่ เนี่ยครับ เพื่อนๆ แล้วก็ เอาดิน รอบๆโคนครับ กบฟางไว้แล้วก็ เอาขี้วัวเนี่ยครับ มาโรยข้างบนนะครับผมไม่ได้ โรยไปตรงฟางโดยตรงนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเดือนสองเดือนนะครับประมาณเดือนสองเดือน จำไม่ได้แล้วเหมือนกันเพราะว่า ทยอยทำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ก็ กลายเป็นดิน ที่เหมาะสมแล้วนะครับดินดีแล้ว คือเก็บความชื้นได้ เริ่มมีธาตุอาหารครับ ที่สำคัญก็ ลดน้ำหมักนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำคลิปครับ เดี๋ยวทำคลิปการทำน้ำหมัก ทำง่ายๆ อันนี้พรวนไปเมื่อวาน ฝรั่งก็ เริ่ม ดีนะครับเริ่มแตกยอดดี ตอนนี้ที่มาพรวนก็คือเนี่ยครับมาเอาหญ้าออก นี่กำลังพรวนครับ ยัง ไม่เสร็จดีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผม แซะให้ดู ก็ มาถอนหญ้านะครับพอ หญ้าเริ่มขึ้นก็มาถอนเดี๋ยวก็หมดครับ นี่มันเป็นหญ้า อะไรไม่รู้นะหญ้าแพรกหรือเปล่า แล้วก็มีหัวแห้วหมูด้วยนะครับ พอฟางเขาเปื่อยก็ ดีอันนี้เป็นดินเก่าครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมก็จะพรวนให้ เข้ากันเลยครับให้ผสมกัน ผมไม่กลัวรากขาดนะครับขาดก็ขาดไปเดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่ได้ ขนาดต้นใหญ่ต้นที่ ห่อผลแล้วครับพวกนั้นผมก็พรวนหมดแหละเพราะว่ามันรดน้ำไม่ลงนะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนะต้นนี้ทำเสร็จแล้วทำโคน
อะไรเลยนะกินหมดไปวันๆนะ
เนี่ยครับ ดินก็ สวยละ แล้วเดี๋ยว หมั่นพรวนนะครับ สมัยก่อนก็ ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับโคนเขานะครับแต่ว่า มันต้นเขาโทรมพอพรวนปุ๊บ สดใสเลยครับเพื่อนๆ เริ่มห่อแต่ที่นี่ฝุ่นเยอะนะครับ ใบที่เขาไม่เงานี่เขาฝุ่นจับ เนี่ย ดินก็สวยแล้วครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆมาถ่าย เขาเรียกว่าอะไรนะ หลังที่เรา เนี่ย หลังเขาเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะหลังที่เราทำไปแล้วอะเดือนหนึ่งนะ โอเคครับสวัสดีครับ